สวัสดีครับพี่น้องชาวเลี้ยงหมูประเทศไทยทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู หมูอายุสามเดือนที่เขาโฆษณาในในเฟซกันว่าเลี้ยงสามเดือนได้ขายเลี้ยงสามเดือนได้ขาย ซึ่งผมไม่เคยเลี้ยงสามเดือนได้ขายเลยมีแต่ประมาณสี่เดือนครึ่งนะถึงจะได้ขายนะก่อนที่จะไปดูมาดูอาหารกันก่อนนะครับ อาหารที่ผมใช้เนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็น เอส พี เอ็ม นะครับ กระสอบละแปดร้อยสี่สิบบาทนะจะเป็นแบบนี้พอกิน เอส พี เอ็ม เสร็จเนี่ยผมก็จะมากิน Top Feed นะครับ Top Feed เบอร์สองนะครับเบอร์สองกระสอบละหกร้อยยี่สิบบาทแล้วก็จะเป็นเบอร์สามกระสอบละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ผมผมจะกินอย่างนี้นะ เอ่อเบอร์หนึ่งเนี่ยกินหนึ่งกระสอบนะครับ เบอร์สองกินสามเบอร์สามกินสามจะเป็นเจ็ดกระสอบ ซึ่งผม ได้ทำการทดลองแล้วว่า ผมอยากจะเลี้ยงหมูสามเดือนให้ได้ขายนะครับก็คือเวลาที่ผมตักอาหารใส่ใส่รางลักษณะแบบนี้นะครับผมจะตักให้เหลือให้เหลือทุกวันนะครับ ตัวเท่านี้ มันมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่มีคอกนี้มีหกตัวอย่างเงี้ยผมจะตักให้กิน ตัวละหนึ่งกิโลนะครับประมาณเนี้ยตัวแค่นี้ผมตักให้หนึ่งกิโลตัวละหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ก็คือหมู อายุสามเดือนนะครับคือให้กินอ่ะอัดเต็มที่อ่ะครับกินให้ให้กินมาตลอดอ่ะอ่า ก็ไม่ถึงร้อยโลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่บอกว่าเลี้ยงหมูสามเดือนร้อยกิโลขายเนี่ยอันเนี้ยผมไม่เชื่อแล้วนะเพราะผมทดลองดูแล้วนะครับ อาหารที่ผมใช้นะครับก็เป็นอาหารไม่ถูกนะครับราคาแพงแพงอันดับต้นๆโดยซ้ำ Top Feed เนี่ยเป็นอาหารที่แบบ inter brand มากเลยนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะลองคิดดูว่า เอ่ออย่าง Top Feed เนี่ยแพงกว่าแบรนด์อื่นประมาณสามสิบบาทต่อลูกนะครับต่อกระสอบนะครับผมเนี่ยผมให้กินอาหารดีขนาดเนี้ย แล้วก็เทให้กินทุกวันแบบเทอัดตลอดอะให้มันเหลือกินจนเหลือนะครับ เนี่ยสามเดือนก็ยังไม่ได้ร้อยกิโล น่าอยู่สักประมาณแปดสิบนะครับแปดสิบ แปดสิบโลบางตัวก็น่าจะเก้าสิบ ตัวนี้เหมือนกันครับคอกนี้เหมือนกัน ไม่ถึงร้อยกิโลนะครับ อ่าสองคอกเนี่ยสองคอกที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ อายุสามเดือนกับอีกสี่วัน นี่ นะครับ ไม่ผมรับรองว่าไม่ถึงร้อยโลแน่นอนสามเดือนใครที่บอกว่าสามเดือนสามเดือนขายไม่เชื่อนะครับ ถ้าสามเดือนครึ่งนี่ก็น่าจะได้เก้าสิบทุกตัวเก้าสิบอัพ ยังไงยังไงก็ต้องเลี้ยงหมูสี่ตัวยกยกเว้นว่าพวกคุณเนี่ยจะได้ลูกหมูที่มีน้ำหนักที่เยอะขึ้น น้ำหนักประมาณสักสิบห้ายี่สิบโลมาเลี้ยงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มา มา มาให้ดูนะครับว่าผมทำการทดลองแล้วนะครับว่าเลี้ยงหมูสามเดือนไม่ได้ขายนะครับ ได้แค่ แปดสิบเก้าสิบ โลนะครับ ก็คือให้อาหารล้น ล้น ล้น ล้นรางอยู่ตลอดนะครับ อย่างเงี้ยนะ ถ้า ถ้าเป็นตัวเงี้ย ผมให้อาหารให้กินตัวละสองกิโลอ่ะ เนี่ย เนี่ย วัน ณ วันเนี้ยนะครับ วันที่ เอ่อ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย แปดสิบ กิโลเนี่ย ผมให้กินอาหารตัวละสองกิโลนะครับ เนี่ย เห็นไหม ก็ยังไม่ถึง ร้อยกิโลเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับพี่น้องคนไหนนะครับ ที่คิดว่าจะเลี้ยงหมูสามเดือน สามเดือนครึ่งขายเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าไม่เป็นความจริง ไม่ได้ขายแน่นอนนะฮะ นะ ผมยืนยันแล้วครับ ผมทดลองดูแล้ว ใช้อาหารดีขนาดไหน ก็ไม่ได้สามเดือนครึ่งขาย เป็นไปไม่ได้ครับ สามเดือนครึ่งก็เต็มที่น่าจะประมาณเก้าสิบโลนะครับ ต้องสี่เดือนเท่านั้น ถึงจะได้ขายนะครับ เว้นแต่ว่าพวกคุณจะมี ลูกหมูที่โตแล้วนะครับ สักประมาณลูกตัวละยี่สิบกิโลมาขุนต่อเงี้ย สามเดือนก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ